คักนะลูกเนาะยกล้อเลย บักหล้ายกล้อเลยบ่ ฮะ ปะติโต เออ อ่ะ จ้า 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 ครับตัวลูก อิหยังจะจ้า จ้า หนูเป็นผู้ชายนะครับ ว้าว แอน ยกล้อเลย วืน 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 โอ้ บึน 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 กินข้าวอิ่มแล้ว นั่งแว้นเลย โอ้ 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 อ่ะ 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 <laughs> เออ บึน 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 บึนเร็ว บึน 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 <laughs> โอ้ โชคเอ้ย แน่ แน่ <laughs> เออ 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 เหนื่อยยัง อาโชค
นี่ตรงนี้ไง
เออ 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 อ้าว เหนื่อยยังครับ